เฮ้ย
โอ้พลาด เฮียฟาร์มาส แล้วเพื่อนอยู่ต้ม
โหเราวิ่งไม่ทันแน่ละ
กูยังไหว กูยังไหวตอม
ฉันเลือกนายปิกาปิกา
กูไหวแต่ตอมไม่ไหว ผ่านข้างล่างหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่
โอ้กู ผู้ที่ถูกเลือก
ข้างล่าง
ไม่ข้างบนรถ
ทันไปเนี่ย
ไม่โดนนะ
ได้พี่
เดี๋ยวนะ
นะ
ขอบคุณเพื่อนๆเราจะไม่ลืมเลย
มีคนรักพี่เองใจเปล่า
เราเป็นผู้ที่ถูกเลือกอ่ะ เกลียดอ่ะ เราไม่มียาเราไม่มียาเราไม่มียาเอ้าเรามีไอ้นี่นี่หว่า ตาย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 
ไปแล้วกูไปแล้ว
กูตาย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  เพื่อนเพื่อน ไอ้เหี้ย ไม่จริงนะ มัน
ไม่มียา
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ขอบคุณ
ฆ่าได้มีสิทธิ์รอดฆ่าให้ได้อะ
ฆ่าให้ได้ กำลังบอกกับใครเหรอ ไม่ได้อ่ะ
สลิงไปยิงเลยพี่
โหแล้วโหแล้วโหแล้ว สวยชนะละ
ไม่ ไม่ถึงเราไม่มียา
ทัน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 
กดเอไม่ได้ เชี่ยเอ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกู โอ้ยไม่ได้แดกมาเหี้ยเลย
ป้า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  โอ้
อ๋อใครรอด <laughs> ตัวใหญ่อย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวเหอะ
เออมันดาวพี่มันดาว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปโดนให้ ฮัลโหลยิงฉันสิ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ้าอ้าอ้าอีเหี้ยอีเหี้ย ฮัลโหลยิงฉันสิ
ตายพี่ตายตาย
อีสัตว์
ยิงฉันสิ
ใส่ชุบ
ยิงฉันสิ
มีเก็บเสียงเอส
กูชอบ
โอ้เมื่อกี้สะดุ้ง คือเนอยู่ตั้งนานไม่ยิงยิงกู
กูไม่ไหวแล้ว อีกแล้วสิ
ลงมันลงมาข้างล่างอุ้ยเฮีย
เฮียใครแฟดวะโดนนะ ใครปลา
ไอ้แล้วขอโทษเมื่อกี้
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
ขาวเลย
เนอยู่ตรงนี้เนระวัง
โอ้โห โดนทุกนัด
<laughs> เดินมาให้มันยิงแท้ๆ
โคตรสวยพี่
เออ โหศพทางนั้น
น่ะ
ตัวแทงว่ะตัวแทงว่ะ
ตัว ตัวโดนตัวโดนไม่รู้จักตัวโดนเหรอ ทำไงอะ
หัวหน้าเจนรอผมก่อนรอกัน
เราเย็นอยู่เย็นมาก
เย็นมากๆ <laughs> เย็นมากๆเลยเข้าไปเลย
เจ๊ยี่ โอ้ตรงนี้เจ็บมากอ่ะ เจ็บแบบเจ็บเลยอ่ะขันนัดเดียวอ่ะ
ๆเล่นแบบใจเย็น
โอ้โหน่าจะเย็นเหรอ หัวหน้าข้ามันยังไง
โอ้ยเราติ
มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมน่ะ
ดต้นกระบองเพชรนะมันมาขวางเราเมื่อกี้
อ๋อนี่ต้นจะกูเข้าปากเลย
โอ้